โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมแฟงเซเว่นนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นโอเมก้าแท้งตัวเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคโอ้ยโดนเอลสูยิง แล้วเราก็มาเล่นในตำแหน่ง support นะฮะ จะไปไหนอะ เอ้ยมาหลอดถอย กูตายด้วยเลยเนี่ยโอ้ยวิ่งดิครับผม วิ่งวิ่ง <laughs> ใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็น อะไรอ่ะ อ้าวหัวร้อนดีครับไปคนเดียว ใครจะตามทันล่ะ โอเมก้าก็เป็นแทงอีกตัวหนึ่งที่เก่งอยู่นะฮะ แบบไล่ฆ่า carry ได้เลยอะตัวเนี้ย เอ้ย ใจเย็นใจเย็นแตก สวยไปดิ ไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ถอยครับถอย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  น้องอ้อยมาน้องอ้อยมาสองตัวเลย โอ้ยวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกโดน slow โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้เอนโซทำอะไรเพื่อน มี ulti แล้วครับผม มา ใจะเย็นดี โอ้ย เห็นว่าเป็น mage ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยสลิมโดนสลิมโดนครับผม เอาละเอาละเอาละสปินไป ยัดก็ให้ จะไปไหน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  งัดอีกทุบ ถอยดิถอยดิถอยดิสตาร์มานะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ใจเย็นใจเย็น เอลสูหายนี่ไง เฮ้ยวิ่งเร็วว่ะ งัดอีกรอบไป อุ้ยเยอะเกิน4ตัวเลย ความหวังผมมีแค่แลกับสลิมนะ <laughs> 2ตัวเอง บินไปไหนอะบินไปไหนอะ งัดอีกอุ้ย flicker ไปแล้วอ่ะโอ้โห แตกผมมาแตกผมแตกวิ่งอีกรอบนึง <laughs> งัดเขาให้ทุบเลยดิ <laughs> เราไปกันบนก่อนนะฮะ ทันไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โหอย่าให้กูมีน้ำเบียดนะมึง โอ้ไม่ตายได้ไงเนี่ย เราไปช่วยกลางก่อนนะ ช่วยล่างว่ะ กี่ตัวสามตัวจ้ะ เออเอาหน่อยดิ เอลสูอยู่ในภูมิเบ้าเอลสูฮะ เฮ้ยบินไม่ขึ้นแล้ว สลิมไม่โดนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ออกกันไปก่อนดีกว่านะฮะ เหมือนตาต้าจะแรงอยู่นะ ขอแรดหน่อย ล่าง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 เอ้ยกลางกลางสปินไปแล้ววิ่งให้ไป เปิด skill 2ตันโดน จะไปไหนครับผมแตกไปดิ งัด ไม่ให้บินโอ้โห น้องอ้อยมาน้องอ้อยมาน้องอ้อยมา <laughs> เอาหน่อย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  ตัวแตกโอ้ยไอ้ <laughs> เอาได้เปล่า เอ้าคลิปล่างดันแล้ว โดดดิ โดดไม่ทัน เอาได้เปล่าเอนโซ เฮ้ย เอ้ย เลือดมันเหลือครึ่งเดียวมึงเอาไม่ได้เหรอ ถามจริง เฮ้ย กูดูอยู่ เมื่อกี้กูเห็นเลย อันเลนเลือดเหลืออยู่ข้อสองข้อเองอะ <laughs> ไม่ได้เปิดอันตีเลย แล้วก็ได้นี่มาแล้วนะฮะ อาจจะใช้ อะไรดีวะ เอาล้างให้เพื่อนดีกว่านะ เพราะว่าอเลนเดี๋ยวอเลนล็อกขา เข้าไปนี้ งัดเขาให้ วิ่งออกมาครับผม เอ้า ฟลอเรนติโนตาย แล้วก็เกิดเข้าไปอีก ดำก็ให้ <laughs> จะเอาเหรอฮะ เอ้าเสีย flicker แล้วว่างามดีครับผม งัดเขาให้ งัดเขาให้ ไปวิ่งวิ่งออกเอ้ย สลีมเพื่อน <laughs> เอ้ยเหลือผมคนเดียวเหรอ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว อย่ามาห้ามหนู เอ้ยไม่ได้นะเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเอลสูว่ะเอลสูว่ะ อยากลองนะฮะอยากลองนะฮะ แตกสวย <laughs> กูดักทางอ่ะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีสปินแล้วมีสปินแล้วตามไม่ทันฮะ <laughs> หนีเก่งใช่ไหม ปิ้ว <laughs> ตัวทำลายป้อมชั้นดีนะ หยุดก็ให้ไปอีก หยุดก็ให้ เปิดอันติล้าง ไถไถ แตกไปแล้ว โอเค MVP ว้าว โอเคนะฮะ ก็ โห ดูดิ ผมทำ damage เยอะกว่าฟาร์มอีกอะ ดูฟาร์มเรา โรมิโอ โอเคนะฮะ item ผมก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนครับ